รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Sematkan Malaysia ปักหมุดมาเลเซียครับ
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนภาษามาเลเซียกันค่ะ
วันนี้นะครับคุณส้ม ผมจะพาคุณส้มและคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ที่มันมีทิวทัศน์สวยงามนะครับ บรรยากาศดีสำหรับการท่องเที่ยวเลยครับคุณส้ม
โอ้โห การท่องเที่ยวก็คือการพักผ่อน
ใช่แล้ว
ได้ยินคำว่าพักผ่อนก็ชื่นใจแล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้คืออยากพักผ่อนให้หายเหนื่อยมากเลย
ครับ ครับผม ที่ที่เราจะไปก็คือทะเลสาบครับคุณส้ม คุณส้มเป็นคนชอบทะเลสาบไหมครับ
ชอบมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวนะ ทะเลสาบอุ๊ยตื่นเต้น รอฟังไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์ยังไงคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนช้าก่อนช้าก่อนครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลสาบกัน เราไปเรียนรู้คำศัพท์กับช่วง Mengenal Perkataan
รู้จักคำศัพท์ และวันนี้ค่ะคำศัพท์ไหนบ้างที่น่าสนใจคะอาจารย์
ครับคำศัพท์แรกเลยนะครับก็คือคำว่าทะเลสาบนะครับ
อืม
ในภาษามลายูก็คือคำว่า Tasik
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 Tasik นะครับคำนี้แปลว่าทะเลสาบครับ
ค่ะ
คำต่อไปนะครับ Berahat
Berehat
นะฮะ Berahat
Berehat
นะครับคำนี้แปลว่าพักผ่อนนะครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ Bulan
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 นะครับ bulan นะครับคำนี้แปลว่าเดือนนะครับก็คือเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยนะครับแล้วก็มีความหมายว่าดวงเดือนนะครับหรือดวงจันทร์นั่นเองจริงๆคำนี้คุ้นๆไหมครับคุณส้ม
คุณค่ะ
คำว่าบูหลันในภาษาไทยนั่นเองครับใช่เพราะว่าภาษาไทยก็ไปยืมภาษามลายูมานะครับ
บูหลันอ่า ค่ะ
บูหลันแปลว่าเดือนครับคำต่อไปนะครับ ยังมานายัง
Yang mana yang
Yang mana yang
Yang mana yang
อย่าฮะ yang mana yang นะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับเพื่อชี้เฉพาะคำที่เราถามนะครับมันจะมีความหมายว่าที่ไหนที่อย่างเช่นที่ไหนที่เราอยากไปที่ไหนที่มันสวยอ่านะครับ
อืม ใช่
ยังมานะยังที่ไหนที่อันไหนที่สิ่งไหนที่หรือกับคนก็ได้ครับ
ค่ะ
คนไหนที่อ่าอย่างคนไหนหน้าตาดี <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ๋ อว่าอันนี้ดีมากค่ะอาจารย์
อ่านะครับคำต่อไปนะครับ Sekali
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 ครับ sekali นะครับคำนี้จะแปลว่า มากๆนะครับ อย่างเช่นสวยมากหล่อมากนะครับหรือจะมีความหมายว่าหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ อา
คำต่อไปนะครับ Terbesar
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 Terbesar นะครับคำนี้แปลว่าใหญ่ที่สุดครับ
ค่ะ
คุณคุ้นไหมครับคำนี้คล้ายๆกับคำว่าปาดังเบซา ที่เราเรียกเมืองปาดังเบซานะครับ
อืม
besar หรือ besar คำนี้นะครับ แปลว่าใหญ่คำต่อไปนะครับ Cuaca
Cuaca
นะครับ cuaca คำนี้แปลว่าสภาพอากาศครับเช่น
อืม
อากาศร้อนอากาศหนาวอากาศเย็น
ค่ะ
ครับผม
ฟังคำศัพท์กันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่ช่วงต่อไปกับช่วง
Dengar dan amati.
ฟังและสังเกต เรียนรู้คำศัพท์กันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดกันบ้างดีกว่า ถ้าให้เดาไม่ผิดคืออาจารย์เนี่ยนะคะ จะคุยเกี่ยวกับเรื่องการไปเที่ยวทะเลสาบแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ และทะเลสาบที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววันนี้มีชื่อว่าตาเซเกนี
อืม ขอออกเสียงก่อนได้ไหมคะ ตาเซะ
ตาเซ
ค่ะ
เกนี
เกอยี่
ใช่ครับตาเซเกนีนะครับ
นะคะ ขอถามเป็นประโยคคำถามแต่เป็นภาษาไทยก่อนนะคะอาจารย์
ครับ
ถามว่าคุณชอบไปพักผ่อนที่ไหนในช่วงปลายเดือนเราพูดเป็นภาษามาเลเซียว่ายังไงดีคะ
พูดอย่างนี้เลยนะครับ Anda suka berehat di mana pada hujung bulan? Anda suka berehat di mana pada hujung bulan?
อืม
คุณส้มพูดตามอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
Anda
Anda
suka
suka
berehat
berehat
di
di
mana
mana
pada
pada
hujung
hujung
bulan
bulan
นะครับ Anda suka berehat di mana pada hujung bulan? คุณชอบที่จะไปเที่ยวที่ไหนในช่วงปลายเดือนครับ
อืม ขอตอบค่ะ ขอตอบ
ครับผม
ตอบเป็นภาษาไทยก่อนนะคะว่าฉันชอบพักผ่อนที่ทะเลสาบค่ะ
ครับ ครับ
พูดเป็นภาษามาเลเซียว่ายังไงดีคะ
ครับ ถ้าจะบอกว่าฉันชอบไปพักผ่อนที่ทะเลสาบนะครับ เราสามารถพูดได้ว่า Saya suka berehat di tasik. Saya suka berehat di tasik. คุณส้มพูดตามผมอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
Saya
Saya
suka
suka
berehat
berehat
di
di
tasik
Tasik
นะครับ Saya suka berehat di tasik. ฉันชอบไปพักผ่อนที่ทะเลสาบ
อื ขอเป็นประโยคคำถามต่อมาเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ทะเลสาบที่ไหนที่คุณชอบมากที่สุดคะ พูดเป็นภาษามาเลเซียว่ายังไงดีคะอาจารย์คะ
ได้เลยครับทะเลสาบที่ไหนที่คุณชอบมากที่สุดนะครับ
อืม
Tasik yang mana yang anda suka sekali? Tasik yang mana yang anda suka sekali? นะครับอ่ะคุณส้มพูดช้าๆตามผมนะครับ
ค่ะ
Tasik
Tasik
yang
yang
mana
mana
yang
yang
anda
anda
suka
suka
sekali
sekali
ฮะ Tasik yang mana yang anda suka sekali
อืม
ทะเลสาบไหนที่คุณชอบมากที่สุด
ค่ะ ถ้าสมมติว่าส้มตอบว่า ทะเลสาบเกอยีในรัฐตรังกานู
ครับ
พูดยังไงดีคะ
คุณผู้ชมสามารถพูดเป็นภาษามาเลเซียได้ว่า Tasik Kenyir di Terengganu. Tasik Kenyir di Terengganu.
อืม
คุณสมพูดตามครับ
ค่ะ
Tasik
Tasik
Kenyir
เกอยี
di
di
Terengganu
ตรังกานู
ครับ Tasik Kenyir di Terengganu นะครับก็คือทะเลสาบเกญีที่รัฐตรังกานูครับ
อืม ค่ะ ถามต่อค่ะอาจารย์คำถามบ้างดีกว่า
ครับ
ทำไมคุณถึงชอบที่นั่นคะ
ได้เลยครับถามเหตุผลทำไมถึงชอบที่นั่น
อืม
Mengapa anda suka di sana? Mengapa anda suka di sana?
อืม
คุณสมพูดตามผมนะครับ
ค่ะ
Mengapa
Mengapa
anda
anda
suka
suka
di
di
sana
sana
นะครับ Mengapa anda suka di sana?
อืม
ทำไมคุณถึงชอบที่นั่น
อืม เพราะว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด กว้าง แล้วก็มีอากาศที่ดีมาก พูดยังไงดีคะแบบนี้
ครับคุณผู้ชมสามารถพูดได้ว่า Kerana merupakan tasik yang terbesar, luas dan cuaca sangat baik. Kerana merupakan tasik yang terbesar, luas dan cuaca sangat baik. ยาวนิดนึงนะครับคุณส้มแต่คุณส้มพูดตามผมได้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
Kerana
Kerana
merupakan
merupakan
ya, merupakan tasik
Tasik
yang
yang
terbesar,
terbesar,
ya, luas
luas
dan
dan
cuaca
cuaca
sangat baik.
sangat baik.
เยี่ยมมากครับ อีกครั้งนะครับ Kerana merupakan tasik yang terbesar, luas dan cuaca sangat baik. เพราะว่ามันเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะครับ กว้างและก็อากาศดีด้วยครับ
อืม ได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็รูปประโยคกันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกพูดกันบ้างดีกว่าค่ะ รับรองว่าไม่ยากค่ะ อาจารย์เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ
ครับผม ได้เลยครับ เริ่มเลยครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับ Anda suka berehat di mana pada hujung bulan? Tasik yang mana yang anda suka sekali? Mengapa anda suka di sana? อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
Anda suka berehat di mana pada hujung bulan? Tasik yang mana yang anda suka sekali? Mengapa anda suka di sana?
วันนี้อาจารย์จะพาส้มและคุณผู้ชมไปที่ไหนดีคะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ของประเทศมาเลเซียกันครับ
โอ้โห อยากรู้แล้วค่ะว่าเป็นยังไง ดังนั้นคือเราไปกันค่ะ
Melancong
ท่องเที่ยว
บาไลเบอร์ซา ตั้งอยู่ที่เมืองออลสตาร์ เป็นอาคารไม้สองชั้น ลักษณะโปร่ง ค่อนข้างใหญ่ ขนาดค่อนข้างใหญ่ สร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณ สามร้อย ปีก่อน หากแปลเป็นภาษาไทย สามารถแปลได้ว่า ศาลาใหญ่ ใช้เป็นเหมือนท้องพระโรงที่ให้สุลต่านเสด็จออกว่าราชการ และมีขุนนางมาเข้าเฝ้าถวายรายการต่างๆ นอกจากนี้ อาคารไม้แห่งนี้ยังถูกใช้เพื่อโอกาสสำคัญสำคัญของสุลต่านและราชวงศ์ด้วย เช่น งานอภิเษกสมรส พิธีขึ้นครองราชย์ ที่จริงแล้ว อาคารหลังเดิมเสียหายไปเพราะสงคราม แต่ทางมาเลเซียก็จัดสร้างขึ้นใหม่ เพื่ออนุรักษ์โบราณสถานนี้ไว้ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อาจารย์คะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โรเซฟมากเลยนะ ขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับคุณผู้ชมก็ได้เช่นกันนะครับคำศัพท์อาจจะเยอะไปนิดแต่ก็ได้เที่ยวหลายที่นะครับและเช่นกันครับในตอนต่อๆไปก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและก็ประโยคที่นำมาฝึกฝนและนำไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันได้ครับคุณผู้ชม
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางโซเชียลมีเดียนะคะ ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ส้มและอาจารย์โรเซฟนะคะ ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ